วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของแผนภาพความคิดนะคะ เราไปดูกันว่าแผนภาพความคิดเนี่ยคืออะไรนะคะ แผนภาพความคิดก็คือเป็นรูปแบบที่ใช้ในการจัดการระบบของความคิด ข้อมูลหรือความรู้ต่างๆนะคะ เพื่อให้เห็นนะแล้วก็ให้เข้าใจภาพรวมนะคะ เข้าใจภาพรวมทั้งหมดอย่างชัดเจน สามารถนำไปเรียบเรียงเป็นงานเขียนที่สมบูรณ์ได้นะคะ เราต้องนำมาเรียบเรียงนะคะ เนื้อหามีความสัมพันธ์แล้วก็ต่อเนื่องกันนะคะ ต่อเนื่องกันนะคะอ้าวดูต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะ นักเรียนสามารถเปิดแบบฝึกหัดค่ะลูกเด็กๆ หนูเปิดแบบฝึกหัดตามได้เลยค่ะเด็กๆจ๋า นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดดูได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของการเขียน แผนภาพความคิดและแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะเด็กๆ นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ เนี่ยนะคะ นักเรียนเปิดบฟค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เพราะว่าในแบบฝึกหัดเล่มนี้ของเราจะมีตัวอย่างด้วยนะคะ มีตัวอย่างแล้วก็ มี แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ แผนภาพแบบใยแมงมุม นักเรียนเห็นไหมคะ อ่ะ นะ แผนภาพแบบใยแมงมุมก็คือว่า ใช้ในการจัดการข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กัน นะคะ ระหว่างหัวข้อย่อย หัว ขอโทษค่ะ ระหว่างหัวข้อใหญ่ นะคะ ระหว่างหัวข้อใหญ่แล้วก็หัวข้อย่อย อันนี้คือหัวข้อใหญ่ อันนี้คือหัวข้อย่อยต่างๆนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันนะ อย่างเช่นเรื่องอีกาเมื่อตะกี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนักเรียนไปดูในเรื่องของแผนภาพความเปรียบเทียบ นะคะ ใช้เปรียบเทียบข้อมูลที่มีส่วนที่เหมือนกัน และแตกต่างกันเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ต่างกันจะเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันจะอยู่ในวงเล็ก อาจจะมีข้อความมาให้นักเรียนเป็นข้อความยาวๆ แล้วเขาจะมีคำมาให้เติมเติมเติมลงไป นักเรียนก็เปรียบเทียบดูว่าในข้อความกับในในแผนภาพเนี่ยมันสัมมันสัมพันธ์กันหรือไม่นะคะ นี้มิดออกสอบนะคะ อ้าวดูต่อค่ะเด็กๆ ในนะคะนักเรียนจะดูในเรื่องของแผนภาพความคิดนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแบบที่สองนะคะนะแบบโครงสร้างนะคะ กับแบบขั้นบันไดนะคะ แบบโครงสร้างเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ แบบโครงสร้างก็จะจะจะมีส่วนประกอบต่างๆนะคะ จากหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ไปหาหน่วยย่อย หรือตามลำดับความสำคัญ อันนี้คือข้อความเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นหน่วยย่อยนะคะ หน่วยย่อยที่เรียงลงมา อาจจะมีย่อยกว่านั้นอีกค่ะเด็กๆ มีย่อยตามไปอีก ใครทำอะไรตรงไหนอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ สามารถทำได้นะคะ นักเรียนมาดูในแผนภาพขั้นบันไดนะคะ แผนภาพขั้นบันไดใช้ในการจัดข้อมูลที่ต้องเรียงลำดับความสำคัญนะคะ ลำดับที่ความ ถ้าพูดถึงขั้นบันไดความสำคัญต้องนับจากหนึ่งขึ้นไปนะคะ นับจากหนึ่งขึ้นไป ไม่ใช่นับจากข้างบนลงหาข้างล่างนะคะ ต้องนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แผนภาพแบบขั้นบันไดเนี่ยเราสามารถนำมาเขียนขั้นตอนในการทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้หลายอย่างนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ชั่วโมงนี้ก็เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ